สวัสดีครับพี่น้อง มาเบิ่งเนเน่ต่อสู้กับพี่เป็ด มาเบิ่งเนเน่ต่อสู้กับพี่เป็ดครับผม อ่ะ ต่อสู้กัน สู้กันเลย เออ ต่อสู้กัน เออ เออ ต่อสู้ เออ เอา ใครจะชนะ ใครจะชนะครับ นี่ ต่อสู้กับพี่เป็ดครับ โอ้โห โอ้โห เนเน่ขึ้นข้างบนแล้วครับ โอ้โห เก่งครับ โอ้โห เนเน่ขึ้นข้างบนแล้วครับ พี่เป็ดอยู่ข้างล่าง ตีเลย ตีเลยเนเน่ เออ ใครจะชนะครับ พี่เป็ดก็สู้เนเน่ได้นะครับ อ่ะ เฮ้ย มวยอะไรวะ กัดหู กัดปากเขาด้วย ฮะ มวยอะไรกัดปากเขาด้วย เนี่ย มันกินไม่ได้นั่นน่ะ กิน อย่ากินปากน้อง มานี่ มานี่ เดี๋ยวพ่อจับไง หายใจไม่ออกแล้ว เหนื่อยแล้ว นี่ นี่ โอ้โหย โอ้โหย เอา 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 ใครจะชนะ นี่ นี่ จอมพลัง นี่จอมพลังเหรอ เออ จัดการเลย จัดการเลย เดี๋ยวพ่อจับพลิกลง เหนื่อยเหรอ เนี่ย หนูเหนื่อยเหรอ หนูเหนื่อยเหรอ ไอพี่เป็ด เอา โอ้ย อ่ะ พี่เป็ด เอา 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 จูบพี่เป็ดเหรอ เอา จูบพี่เป็ดเหรอ เอา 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 จูบน้องเป็ดเหรอ เอา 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 เอาดิ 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 เอา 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 สู้กัน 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 รักเนเน่ รักเนเน่ หนูรักพี่รัก พี่รัก พี่รัก พี่เป็ดกาบกาบ จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย ไม่ได้ไปกับเขาหรอก เขาจะไปตลาด ไม่ได้ไปกับเขาหรอก เขาจะไปตลาด <laughs> เอ้ย พี่เน่อย่าดึงขาหนู พี่เน่อย่าดึงขาเป็ดน้อย เป็ดน้อย เป็ดน้อย กาบกาบ เป็ดน้อย กาบกาบ กาบกาบ กาบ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  อ่ะ เล่นกับพี่เป็ด เล่นกับน้องเป็ด จักพี่หรือน้องอ่ะ เอ้า มึงมือหยุม รุนแรงนะพี่น้อง กัดเขาอย่างเดียว มึงกัดอย่างเดียว อ๋อ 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 สู้บ่ได้ก็กัดละ เอ้า โอ้นะ มึงหยิกเขา หยิกเขา เออ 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 โอ้ โอเคพี่น้อง เพิ่นเมื่อยแล้ว ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามเนเน่ครับผม สวัสดีครับ